มาครับทุกคน มากินข้าวแลงนำกันครับ มีหลายอย่างเลยวันเนี้ย ครับผม โอ้โห กินใหญ่เลยครับเนี่ย อร่อยครับ อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้ปูครับ ปูนา
ลำโพงละ
ปูนา เอาจะบัง จะบัง จะบัง
ทำไมไม่มีเสียง
ครับ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว นี่ signature ของเราครับ signature
จุ่มได้
อ่อมหอยครับ อ่อมหอยจุ๊บใส่ปูนา อันนี้มาจาก ตจว. เลย สั่งตรงมาเลย
แค่สวดมนต์หรือเปล่า
ปูนาของแท้ครับ เอาจิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มให้ดูหน่อย จิ้มหน่อย
ไม่มี
มาครับทุกคน มากินข้าวแลงนำกันครับ มีหลายอย่างเลยวันเนี้ย ครับผม โอ้โห กินใหญ่เลยครับเนี่ย อร่อยครับ อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้ปูครับ ปูนา
ลำโพงละ
ปูนา เอาจะบัง จะบัง จะบัง
ทำไมไม่มีเสียง
ครับ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว นี่ signature ของเราครับ signature
จุ่มได้
อ่อมหอยครับ อ่อมหอยจุ๊บใส่ปูนา อันนี้มาจาก ตจว. เลย สั่งตรงมาเลย
แค่สวดมนต์หรือเปล่า
ปูนาของแท้ครับ เอาจิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มให้ดูหน่อย จิ้มหน่อย
ไม่มีหัว
จิ้มหน่อย เร็ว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  ไม่ได้ต่อยก้น จิ้มเอา
ไม่ได้
หัวอยู่ข้างในอ่ะ
ฮะ
หัวมันหลุดเข้าไป
โอ้ย
หัวมันหายอ่ะ
มันหอมนะ
แป๊บนึง
เร็ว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  จิ้มเร็วเร็ว จิ้มหอยโชว์ จิ้มหอยโชว์
นี่หัวใหญ่ๆ เนี่ย
จิ้มหอยโชว์ เอารีบกินจังเลย ยังไม่ได้ถ่ายเลย โอ้ มาครับ มาแซ่บๆ นำกัน อร่อย อร่อย
ยายไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ
ต่อคลิปยาวเลย เอาไปคลิปยาวเลยดีกว่า มันเลยนาทีแล้ว
ไม่งั้นก็
เออ จะได้ตัด
ไม่งั้นก็สวดมนต์
ครับ อร่อยครับ อร่อย กินกันใหญ่เลย โอ้โห
สวดมนต์ปะ
คนมาครับ
ไปกลับคงเป็นไปไม่ได้
ไก่ใต้น้ำก็มีเนี่ย ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว เอาใหม่ เอาใหม่ จิ้มใหม่ จิ้มใหม่ จิ้มแล้วครับ เอาใส่ปาก ทำไมเอารีบใส่จังเลยปากนั่นน่ะ นี่คือช็อตเด็ดเลยเนี่ย
มา มา มา
อยากนะ
ไปน้ำยาใหญ่
ช็อตเด็ดเลย จะรีบจิ้มไปไหน
เอาไข่มันออกก่อน ไม่กินไข่มัน
โอ้ นี่แหละ มันตะปึ๊ดตะปึ๊ด ไข่มันอ่อน
อย่าแย้ง
เอากินแล้วเร็ว เออ อร่อยมาก อันนี้จะเอาลงเพจของเรา Family ตัวตอ เออ นั่นแหละ เจ้าของเพจเนี่ยไม่เคยออกแสดงตัวตนเลย
แสดงทุกวัน
ต้องบอกด้วยว่าเพจ Family ตัวตอ เพราะว่ามันให้ทำ ครับ โอเคครับทุกคน มา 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 แซ่บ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  โอ้ย